ชีวิตนี้ข้าขอลิขิตเอง ตอนที่เจ็ด เมื่อฮูหยินผู้เฒ่าควักเงินก็มีสีหน้าอึกอัก กล่าวขออภัยท่านหมอหู ท่านหมอ พวกเรามีเพียงสิบแปดอีแปะเท่านั้น ท่านเขียนใบค้างชำระหนี้ให้ข้า แล้วข้าจะหามาผ่อนจ่ายท่านหมอแน่นอน หลิวอี้เชิงรู้สถานะการเงินของครอบครัวดี จึงหันไปมองท่านหมอหู พยักหน้าด้วยสีหน้าจริงจัง คล้ายต้องการรับประกันว่าพวกเขาจะไม่เบี้ยวหนี้ ใช่ จะนำมาจ่ายคืนท่านหมอแน่นอน ท่านหมอหูได้แต่จ้องมองเด็กหญิงด้วยความสนใจ เมื่อเห็นนางเผยสีหน้าจริงจัง ราวกับผู้ใหญ่คนหนึ่งก็ดูน่าขำขัน แต่ก็ทำให้ผู้คนที่พบเห็นเอ็นดูนางไม่น้อย แต่มือใหญ่ของอีกฝ่ายโบกไปมา สิบแปดอีแปะก็พอ ที่เหลือก็ยกเว้นให้เจ้าแล้วกัน ข้าชอบหลานสาวของเจ้ามาก ถือเป็นการพบกันครั้งแรก ขอบคุณท่านหมอ ฮูหยินผู้เฒ่าหัวเราะ กอดเป่าเป้ยแน่นขึ้นอีก ฝูงชนยังรอดูเหตุการณ์อยู่ด้านหน้าโรงหมอ ต่างรอคอยให้สมาชิกของตระกูลหลิวออกมา แต่สีหน้าของสมาชิกตระกูลหลิวเมื่อออกมาจากโรงหมอนั้น มีรอยยิ้มสดใส พวกเขากำลังขอบคุณท่านหมอหู สองพี่น้องแซ่หลิวช่วยกันประคองร่างของบิดาขึ้นมานอนบนเกวียน เมื่อเกวียนถูกลากจากไปไกลแล้ว เสียงพูดคุยของชาวบ้านที่ต่างมองสมาชิกของตระกูลหลิวจากไปนั้น ไม่ได้เบาลงเลย ช่วยชีวิตได้จริง รวดเร็วขนาดนั้นเลยหรือ สวรรค์ ข้าบอกแล้วว่าเด็กหญิงคนนั้นมีบุญจริงๆ ถ้าไม่ใช่เพราะนางขอร้องท่านหมอหู ท่านหมอหูคงจะเลิกราไปแล้ว ใช่ ใช่ เพราะเด็กคนนั้นมีบุญต่างหาก บนเกวียนระหว่างทางขากลับบ้านนั้นแตกต่างจากขามา ความรู้สึกโศกเศร้าเสียใจของสมาชิกในครอบครัวได้หายไปแล้ว หลิวต้าหลินทำหน้าที่สารถีอยู่ด้านหน้า มีพละกำลังเต็มเปี่ยม ฮูหยินผู้เฒ่า หลิวเอ๋อหลิน เฉินซิ่วหลานนั่งอยู่ข้างหลัง ฮูหยินผู้เฒ่าเฝ้ามองผู้เฒ่าหลิวไม่ได้ละสายตาไปไหน มือยังไม่ยอมปล่อยตัวจากหลานสาว เป่าเป้ยของข้าเป็นเด็กที่มีบุญนัก นำความโชคดีมาให้พวกเรา ฮูหยินผู้เฒ่าพูดครั้งแล้วครั้งเล่า ด้วยความรู้สึกดีใจเป็นล้นพ้น ทุกๆคนรู้ว่าถ้าไม่มีเด็กหญิงมาด้วย บางทีผู้เฒ่าหลิวอาจอาจจากพวกเขาไปแล้ว เฉินซิ่วหลานยิ้มเล็กน้อย แต่แววตาลึกๆของนางนั้นกำลังสงสัย เพราะกว่าพวกนางสองแม่ลูก จะมาถึงโรงหมอได้ ในความทรงจำของนางก่อนหน้านี้ ยังเห็นผู้เฒ่าหลิวกระอักเลือดออกมามากมาย บุตรสาวของนางเป็นเช่นนี้ จะไม่ให้คนรอบข้างทุ่มเทความรักให้นางได้อย่างไร หลิวอี้เชิงสองมือยังถือลูกแพรที่ผู้เฒ่าหลิวตั้งใจเก็บมาให้นาง ตัวกระจ้อยร่อยยังอยู่ในอ้อมแขนของผู้ของฮูหยินผู้เฒ่า มีเพียงคิ้วของนางที่ยังขมวดมุ่น ท่านปู่ตกเขาจนได้รับบาดเจ็บสาหัส มีเพียงลูกแพรลูกนี้เท่านั้นที่ยังติดตัวอยู่กับเขา นั่นหมายความว่าตอนท่านปู่ตกลงมา เขามัวแต่ปกป้องลูกแพรลูกนี้ เขาตั้งใจจะเก็บไว้ให้นาง ลูกแพรธรรมดาเพียงลูกเดียว กลับบรรจุความรักมากมายของท่านปู่เอาไว้ สิ่งที่นางได้รับนั้นมากมายกว่าสิ่งที่นางได้ให้พวกเขา เส้นทางเดินระหว่างภูเขานั้นทั้งมืดและเงียบสงัด นอกจากเสียงเห่าของสุนัขที่เฝ้าสวนให้ชาวนาแล้ว ก็มีเพียงเสียงฝีเท้าของสมาชิกครอบครัวตระกูลหลิว หลังพวกเขาอาบน้ำและทานข้าวเรียบร้อย หลิวอี้เชิงก็ได้แต่นอนฟังเสียงลมหายใจเข้าออกของมารดา ที่พลอยหลับไปด้วยความเหน็ดเหนื่อย จากการที่ต้องตรากตรำมาก่อนหน้านี้ ถึงแม้ว่าหลิวอี้เชิงจะรู้สึกเหนื่อย แต่นางยังไม่ง่วง สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ กลับพลิกความคิดและความรู้สึกที่นางนำติดตัวมาตั้งแต่นางได้เกิดใหม่ ทำให้นางเกิดความคิดที่จะมองชีวิตครั้งนี้ให้ดีอีกครั้ง โดยไม่ใช้ความรู้สึกและอคติเก่าๆมาตัดสิน เมื่อนางปิดตาลง สามัญสำนึกของนางก็คล้ายดำดิ่งลงไปในห้วงทะเลลึก ปรากฏภาพหนึ่ง ที่ดินกว้างใหญ่ บ่อน้ำพุขนาดใหญ่ บ้านหลังเล็ก ที่ทำมาจากไม้ไผ่ ที่นี่คือที่ของนาง ที่ดินแห่งนี้มีขนาดเพียงหนึ่งไร่ มีพื้นมีพืชสมุนไพรไว้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นโสม เห็ดหลินจือ เหอโซอู กล้วยไม้สกุลหวาย และอื่นๆ กำลังเติบโตงอกงามหลายปีมานี้ มุมหนึ่งของพื้นที่เพาะปลูกยังมีต้นผลไม้อีกหลายชนิด ออกผลงดงามห้อยอยู่บนกิ่งให้ได้เก็บเกี่ยว ไม่ว่าจะเป็นลูกแพร กล้วย มะม่วง ผลไม้ป่า ล้วนเป็นผลไม้ที่นางชอบกิน ด้านในสุดคือบ้านหลังที่สร้างจากไม้ไผ่มีขนาดสองชั้น ชั้นล่างนางเอาไว้เก็บอุปกรณ์เครื่องมือแพทย์ ด้ายเย็บแผล เตาหลอมโลหะ มีดผ่าตัด น้ำยาฆ่าเชื้อ อุปกรณ์ทำความสะอาด ชั้นสองเป็นที่เก็บของที่จะทำให้ความสด ที่จะทำให้คงความสดไว้ตลอดกาล ข้างในนั้นยังไม่มีอะไรมากนัก ในอดีต หลิวอี้เชิงเคยต้องบินไปรอบโลก เพื่อรักษาผู้ป่วยที่ไม่มีทางรักษาหาย อีกทั้งยังต้องเข้าร่วมสัมมนาทางวิชาการต่างๆ นางเคยใช้ที่นี่เสมือนเป็นกระเป๋าเคลื่อนที่ เอาไว้ใส่อาหารและของใช้ส่วนตัว ซึ่งมีจำนวนไม่มาก หลิวอี้เชิงได้รับของขวัญมากมายเป็นค่าตอบแทนหลังสามารถรักษาโรคให้ผู้ป่วยเหล่านั้นหายดี ไม่ว่าจะเป็นทองคำแท่ง เงิน หยกมีค่า สมุนไพรหายาก ของบำรุงกำลังมากมาย นางได้มอบของเหล่านั้นให้กับครอบครัวของนาง ในเรื่องนี้นางไม่เคยปฏิเสธ นางยังมอบตำราแพทย์ที่นางได้รวบรวมมาด้วยตนเองให้ครอบครัว แต่ผลปรากฏว่า หลิวอี้เชิงอยากหัวเราะออกมาเสียงดัง นางไม่นึกว่าพวกเขาจะกลับกลายเป็นคนไร้หัวใจ นางเดินออกมาจากบ้านไม้ไผ่แล้ว ก็มาหยุดยืนอยู่หน้าบ่อน้ำพุขนาดใหญ่ ขนาดสามตารางวา น้ำพุพวยพุ่งขึ้นมาจากใต้ดิน จนเกิดฟองอากาศมากมายอยู่บนผิวน้ำ หลิวอี้เชิงได้กลิ่นหอมจากบ่อน้ำพุลอยมาแตะจมูก บ่อน้ำพุแห่งนี้เป็นสิ่งที่หลิวอี้เชิง เป็นสิ่งที่ทำให้หลิวอี้เชิงมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก เวลาเดียวกันก็เร่งให้นางจบชีวิตเร็วยิ่งขึ้น เพราะประสบการณ์จากชาติที่แล้ว หลี่วี่เฉิงมีความรู้สึกเห็นใจคนมากมาย แต่โลกนี้กลับช่างหนาวเหน็บ ครั้งนี้นางลืมตาขึ้นมาอีกครั้ง ก็คิดจะใช้ชีวิตเดินทางสายกลาง ในหมู่บ้านซิ่งฮัว เดิมทีนางคิดว่าตราบใดที่ยังมีครอบครัวที่รักนาง นางยินดีจะใช้ชีวิตเรียบง่าย จนกระทั่งเมื่อนางได้พบกับเหตุการณ์ที่ท่านปู่เกือบเอาชีวิตของเขาไปทิ้ง เพียงเพื่อได้เก็บลูกแพรป่ากลับมาให้นาง นางรู้สึกตัวและคิดได้ว่าชีวิตนี้ช่างโชคดีเหลือเกิน ที่มีครอบครัวที่รักนางอย่างหมดหัวใจ ทำไมนางต้องหยุดความเป็นตัวของตัวเอง เพียงเพราะประสบการณ์แย่ๆจากชาติที่แล้วด้วยเล่า เพียงเพื่อหลีกเลี่ยงความเจ็บปวดจนคิดจะเก็บใจของนางเอาไว้ และละทิ้งครอบครัวที่นางรักเช่นนี้หรือ ทำไมนางถึงได้กลายเป็นคนขี้ขลาดและอ่อนแอ นางยังมีท่านปู่ ท่านย่า บิดามารดา และบ้านที่เป็นแรงใจสำคัญ ชีวิตนี้ นางจะต้องอยู่ให้ดีกว่าชาติที่แล้ว มีใครบ้าง มีใครบางคนห่มผ้าให้นางเบาๆ และลูบศีรษะของนาง หลี่วี่เฉิงตื่นขึ้นมาจากจิตใต้สำนึกของตนเองแล้วยิ้มให้ในความฝัน รุ่งเช้าท้องฟ้าช่างสดใส ร่างเล็กเร่งฝีเท้าไปยังห้องฝั่งทิศตะวันออก วิ่งฉิวเข้าประตูไปแล้ว สองแขนเล็ก สองขาสั้น พยายามปีนป่ายขึ้นไปบนเตียง ฮูหยินผู้เฒ่าเปิดตาขึ้นมา ก็มองเห็นมือสั้นและขาสั้นของเป่าเป้ย ไม่ดวงหน้าเล็กแดงก่ำ พยายามปีนป่ายขึ้นมาบนเตียงของนางจนได้ เห็นความเห็นความพยายามของหลานสาวตัวน้อยหัวใจก็อ่อนยวบ รีบลุกขึ้นมาอุ้มหลานตัวน้อยเอาไว้ จุมพิตด้วยความรักใคร่